ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด แต่ว่าฉันก็ได้สูญเสียคนในตระกูลไป ทุกคนบอกว่าพวกเขาไม่ควรเลี้ยงดูเอาอกเอาใจเจียนอีหลิงถึงขนาดนี้เจียนอีหลิงไปยุ่งผิดคนนั่นคือเหตุผลที่ชะตากรรมของเธอและตระกูลจบลงเช่นนี้ พวกเขาบอกว่านี่คือการลงโทษตระกูลเจียนพวกเขาสมควรได้รับการลงโทษสำหรับการกระทำของพวกเขา ถ้าตระกูลเจียนไม่สปอยเจียนอีหลิงสิ่งเหล่านี้คงไม่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามเจียนอี้เหิงไม่สนใจเรื่องพวกนั้นต่อให้เจียนอีหลิงจะทำสิ่งเลวร้ายมากมายแต่เธอก็ยังคงเป็นน้องสาวเขาเธอยังคงเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพวกเขา อีหลิงฉันไม่เคยคิดเลยว่ามันเป็นความผิดของเธอที่ครอบครัวของเรากลับกลายเป็นแบบนี้มันไม่เกี่ยวว่าเธอเข้าไปยุ่งกับตระกูลฉินหรือไม่อันที่จริง เราได้แต่ตำหนิตัวเองว่ามีความสามารถไม่เพียงพอเท่านั้น เราได้แต่ตำหนิตัวเองที่ไม่รู้จักหัวใจและความตั้งใจที่แท้จริงของคนเท่านั้น อีหลิงฉันรู้ว่าน้องเกลียดเราอย่างไรก็ตามเราหวังว่าน้องจะไม่เกลียดปู่เจียนเขาผ่านอะไรมามากมายฉันรู้ว่าเขารักเธอมากที่สุดเช่นเดียวกันแม้ว่าเขาจะรักเธอ แต่เขาก็ยังคงเป็นหัวหน้าตระกูลของเราก่อนนี้เขาต้องปกป้องทั้งตระกูลเป็นผลให้เขาไม่สามารถปกป้องเธอได้ย้อนกลับไปตอนนั้นย้อนกลับไปตอนนั้นถ้าปู่เจียนไม่ทำอย่างนั้น พ่อฉันก็คงตายไปแล้วเขาไม่ต้องการให้พวกเราทุกคนต้องทนทุกข์นั่นเป็นสาเหตุที่เขาขับไล่เธอออกจากครอบครัว ฉันเกลียดตระกูลฉินโดยเฉพาะอย่างยิ่งฉินชวนทุกคนบอกฉันว่าตระกูลฉินไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ว่าฉันก็ได้สูญเสียคนในตระกูลไปและสูญเสียสิ่งที่เรียกว่าบ้าน เจียนอี้เหิงอยู่หน้าสุสานเป็นเวลานาน เมื่อเขากำลังจะจากไปเขาก็ไปเจอเข้ากับเจียนหยุนเฉิง ทั้งสองคนจบลงด้วยการทะเลาะกัน แม้ว่าทั้งสองคนจะสวมสูทแต่พวกเขาก็ยังปลุกปล้ำต่อสู้ไปรอบๆราวกับเด็กๆ หลังจากการต่อสู้ทั้งสองคนตัดสินใจนอนราบกับพื้นพวกเขาแหงนมองท้องฟ้าด้วยดวงตาแดงฉาน แม้ว่าที่พวกเขาต่อสู้นั้นเป็นคนอื่นแต่คนที่พวกเขาเกลียดมากที่สุดก็คือตัวเขาเอง เช้าตรู่เจียนอี้เหิงถูกปลุกให้ตื่นด้วยโทรศัพท์จากที่ทำงาน เจียนอี้เหิงขยี้ตาขณะที่พยายามดิ้นรนลุกขึ้นเขาสวมชุดนอนลายสก๊อตผมเขายุ่งเหยิงและไม่ได้แต่งหน้าเขาดูไม่เหมือนผู้หญิงเซ็กซี่ในไนท์คลับนั้นเลยอันที่จริงเขามีหน้าเด็กอยู่เล็กน้อย ดวงตาเขาพร่ามัวขณะที่เขาฟังคนที่ปลายสายคนผู้นั้นกำลังบอกเขาเกี่ยวกับปัญหาที่บริษัทพบเจอ อันที่จริงจู่ๆก็มีหลายสิ่งที่ทำให้บริษัทหนักใจ หน้าตาง่วงนอนของเจียนอี้เหิงถูกกองปัญหาที่มาจากไหนไม่รู้ฟาดจนแตกกระจาย บ้าแล้วทั้งหมดนี้มันอะไรกัน แค่มองปัญหาก็ทำให้เขาปวดหัวแล้ว หลังจากที่วางสายแล้วเจียนอี้เหิงก็ลุกขึ้นล้างหน้าบ้วนปากจากนั้นก็เปลี่ยนเสื้อผ้าขณะที่เขากำลังทำสิ่งเหล่านี้เขาก็คิดไปถึงกองปัญหาที่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ ยิ่งคิดก็ยิ่งแปลก ทำไมจู่ๆก็มีเรื่องน่าเบื่อมากมายปรากฏขึ้นมา เชี่ยคงไม่ใช่ไอเวนนั่นที่อยู่ห้องตรงข้ามทำเรื่องนี้หรอกนะ อามีความเป็นไปได้นั้นจริงด้วย ชี้เพื่อที่จะจองตัวน้องสาวเขาถึงกับทำสิ่งที่น่ารังเกียจจังหวัดขึ้นมาจริงๆอาผู้ชายคนนั้นสามารถทำอะไรก็ได้จริงๆอีหลิงยังเด็กมากเขาไม่ได้รับอนุญาตให้พาเธอไปจากพวกเขา หลังจากที่เจียนอี้เหิงรู้ตัวเขาก็ไม่รีบร้อนและกังวลอีกต่อไป เขาเปลี่ยนเป็นชุดลำลองและเดินออกจากประตูด้วยรอยยิ้ม เขาปรากฏตัวต่อหน้าจายหวินเชิงและเจียนอีหลิงในเวลาเดียวกันกับเมื่อวาน อีหลิงฉันจะไปส่งเธอเข้ามหาวิทยาลัยฉันจะแนะนำเธอให้กับคนที่ฉันรู้จักเขาหล่อและมีอนาคตที่สดใสเหลือเกินเช่นเดียวกันอันที่จริงเขาเป็นมนุษย์ที่ดีและมีเกียรติ เจียนอี้เหิงเน้นเฉพาะส่วนสุดท้ายของประโยค ราวกับว่าเจียนอี้เหิงกำลังบอกว่าจายหวินเชิงไม่หล่อและไม่มีความสามารถเพียงพอ ไม่ว่าอย่างไรจายหวินเซิงก็สามารถได้ยินเจตนาเบื้องหลังคำพูดของเจียนอี้เหิงได้ ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ดังนั้นจายหวินเชิงจึงไม่ใส่ใจที่จะโต้แย้งกับเจียนอี้เหิงเรื่องนี้ เจียนอี้เหิงพูดต่ออย่างไรก็ตามคนนั้นค่อนข้างโด่งดังอยู่บ้างเขาเป็นนักร้องเขาเคยอยู่วงเดียวกับเจียนยูหมินมาก่อนเขาชื่อลั่วสวินเขาเป็นคนที่เชื่อถือได้ ลั่วสวินเป็นชื่อที่จายหวินเชิงและเจียนอีหลิงรู้จักทั้งคู่ สามปีที่แล้วที่คอนเสิร์ตจูปิเตอร์เจียนอีหลิงมอบของขวัญให้ลั่วสวินนั่นก็คือหมวกไหมพรมแฮนด์เมด ตอนที่ห้าร้อยสิบสองพบกันยังที่พักของฉินหรุ่ย หนึ่ง เมื่อได้ยินสิ่งนี้จายหวินเซิงก็ดึงเจียนอีหลิงเข้ามาใกล้มากขึ้นคืนนี้ฉันจำเป็นต้องไปตรวจ ดังนั้นแพทย์ส่วนตัวของฉันก็ควรอยู่ด้วย อื้อเจียนอีหลิงตอบ ดวงตาของเจียนอี้เหิงเต็มไปด้วยความเกลียดชังในขณะที่เขาพูดว่าอืมน้องสาวของฉันควรจะมีเวลาว่างไม่ใช่เหรอเธอไม่จำเป็นต้องไปกับนายทุกครั้งตอนที่นายพูดออกมาใช่ไหม อือหือเธอทำเรื่องของตัวเองในตอนกลางวันเธอไม่ได้อยู่กับฉันทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันจายหวินเชิงตอบ ถ้าเธอไม่ปฏิบัติภาระหน้าที่ในตอนกลางวันเธอก็ควรปฏิบัติให้เสร็จในตอนเย็นไม่ใช่เหรอไม่งั้นจะถือว่าเป็นงานได้ยังไง รอยยิ้มของเจียนอี้เหิงไม่ได้จางหายไปไม่เป็นไรฉันจะจัดเวลาในวันหยุดสุดสัปดาห์เอง นายคงไม่ตระหนี่และปฏิเสธที่จะให้วันหยุดแก่น้องสาวของฉันใช่ไหม อืมบางทีจ่ายหวินเชิงตอบเขาก็มีรอยยิ้มบนใบหน้าเหมือนกัน แม้ว่าทั้งสองจะยิ้มแต่ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเป็นปฏิปักษ์ แม้ว่าพฤติกรรมของเจียนอี้เหิงจะดูค่อนข้างเด็กแต่เขาได้พิจารณาการกระทำของตนเองอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว เขารู้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของจายหวินเชิงเขารู้ว่าจายหวินเชิงสามารถตายได้ทุกเมื่อ หากน้องสาวตกหลุมรักอีกฝ่ายจริงๆเธอจะทำยังไงถ้าเขาตาย เจียนอี้หลิงไม่ควรต้องเผชิญกับเรื่องแบบนี้ เจียนอี้เหิงก็รู้ว่าจายหวินเชิงปฏิบัติต่อเจียนอี้หลิงเป็นอย่างดี เขารู้ว่าจายหวินเชิงช่วยชีวิตของเจียนอี้หลิงเมื่อสามปีที่แล้วเขาเคยได้ยินคนในตระกูลพูดถึงเรื่องนี้ เขารู้สึกขอบคุณจายหวินเชิงเป็นอย่างมาก แต่ว่าเจียนอี้หลิงเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลเจียนอี้เหิงเป็นคนเห็นแก่ตัวเขาต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนในตระกูลเท่านั้น เขาทนดูน้องสาวกลายเป็นม่ายไม่ได้ ดังนั้นจะเป็นการดีที่สุดสำหรับน้องสาวเขาที่จะรักษาระยะห่างจากจายหวินเชิง บ้านพักของฉินหงรุ่ย ในวิลล่าสไตล์ตะวันตกในเขตชานเมืองของเปยจิง ท่านผู้เฒ่าหยุนมาเยี่ยมฉินหงรุ่ยเจียนอีหลิงมาเป็นเพื่อนกับท่านผู้เฒ่าหยุนในการเยี่ยมครั้งนี้ ท่านผู้เฒ่าหยุนและฉินหงรุ่ยรู้จักกันแม้ว่าพวกเขาจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันนักแต่ท่านผู้เฒ่าหยุนก็ยังมาเยี่ยมเพราะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ด้วยเหตุผลนี้ เขาสามารถให้คำแนะนำเล็กน้อยเกี่ยวกับความเจ็บป่วยของฉินหงรุ่ยได้ ดังนั้นภรรยาของฉินหรุ่ยจึงเชิญเขามา ฉินหยูฝานก็นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นด้วย ทุกๆสองวันฉินหยูฝานจะมาเยี่ยมฉินหงรุ่ย อย่างไรก็ตามเธอไม่คิดว่าจะเจอเจียนอีหลิงในวันนี้ ก่อนหน้านี้ฉินหยูฝานรู้สึกว่าเธอเจอเจียนอีหลิงบ่อยเกินไปเธอทำอะไรถึงสมควรได้รับสิ่งนี้ เมื่อภรรยาของฉินหงรุ่ยเห็นว่ามีเด็กหญิงตัวเล็กๆติดตามท่านผู้เฒ่าหยุนมา เธอก็เต็มไปด้วยความอยากรู้ สวัสดีท่านผู้เฒ่าหยุนสาวน้อยคนนี้คือใครกันเหรอเธอค่อนข้างน่ารักนะ ภรรยาของฉินหงรุ่ยเป็นผู้หญิงในวัยห้าสิบเธอแต่งกายด้วยชุดกี่พ้าวที่มีลวดลายสวยงามผมของเธอยาวประบ่านอกจากนี้ก็ยังมีรอยยิ้มที่อ่อนโยนบนใบหน้าขณะที่เธอพูดอย่างสุภาพ ภรรยาของฉินหรุ่ยมองไปที่เจียนอีหลิงดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความสุข สาวน้อยคนนี้ค่อนข้างน่ารัก เธอมีรูปร่างเล็กและสวมเสื้อชีฟองสีขาวกับกางเกงขาสั้นสีดำขาเธอนั้นละเมียดละไมงดงามเช่นเดียวกัน ท่านผู้เฒ่าหยุนตอบคำถามแทนเจียนอีหลิงนี่คือเพื่อนตัวน้อยของฉันเธอเป็นอัจฉริยะด้านการแพทย์เธอมากับฉันเพื่อดูว่าผู้ป่วยเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อได้ยินเช่นนี้ภรรยาของฉินหงรุ่ยก็อดไม่ได้ที่จะยกย่องเจียนอีหลิง เธอต้องไม่ใช่อัจฉริยะธรรมดาแน่ถ้าเธอถูกเรียกว่าอัจฉริยะจากท่านผู้เฒ่าหยุนเธอต้องมีความสามารถเหลือล้นแน่ฉันหวังว่าจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเธอในอนาคต คำพูดเธอยกย่องทั้งท่านผู้เฒ่าหยุนและเจียนอีหลิง ท่านผู้เฒ่าหยุนยิ้มอย่างมีความหมายเมื่อได้ยินเช่นนี้ จากนั้นเขาก็บอกว่าเขาจะขึ้นไปชั้นบนเพื่อไปเยี่ยมฉินหงรุ่ย ขอบคุณที่เป็นห่วงสามีของฉันตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาสามารถผ่าตัดได้เขาก็อารมณ์ดีขึ้นมามากเขาดูดีกว่าเมื่อสองสามวันก่อนมาก ขณะที่เธอพูดภรรยาของฉินหงรุ่ยก็พาพวกเขาขึ้นไปยังชั้นบน ตอนที่ห้าร้อยสิบสามพบกันยังที่พักของฉินหรุ่ย สอง ขณะที่พวกเขาเดินขึ้นไปชั้นบนฉินยูฝานก็จงใจเดินไปข้างๆเจียนอีหลิงเธอถามเจียนอีหลิงด้วยเสียงเบาว่า เธอมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาเรื่องงาน เสียงของเจียนอีหลิงเยือกเย็นและนุ่มนวลเช่นเคย อย่างไรก็ตามทันทีที่ฉินยูฝานได้ยินเสียงเจียนอีหลิงเธอก็เริ่มรู้สึกรำคาญใบหน้าเล็กๆที่ไร้อารมณ์ของเจียนอีหลิงก็ไม่ได้ช่วยกอบกู้สถานการณ์เช่นเดียวกัน เรื่องงานงั้นเหรอเกี่ยวข้องกับลุงเธอยังไง เธอไม่ได้รับอนุญาตให้ทำการทดลองกับลุงของฉัน ฉินยูฝานพูดขณะที่เธอเตือนเจียนอีฉินยูฝานรู้ว่าเจียนอีหลิงเป็นนักศึกษาแพทย์ อย่างไรก็ตามไม่ว่าเจียนอีหลิงจะมีความสามารถขนาดไหนเธอก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่นักศึกษาไม่มีประสบการณ์ตรงเป็นผลให้มันเป็นความเสี่ยงเกินไปสำหรับเธอที่จะจัดการกับการผ่าตัด อือเจียนอีหลิงตอบอย่างนุ่มนวล อาลืมไปเถอะนี่เป็นเรื่องเสียเวลาในการคุยกับเจียนอีหลิง เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปพวกเขาก็เห็นฉินหงรุ่ยนอนอยู่บนเตียงมีกองอุปกรณ์การแพทย์อยู่สองข้างของเตียงอุปกรณ์ทางการแพทย์มีไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน มีแพทย์อีกคนอยู่ในห้องแพทย์คนนี้มีหน้าที่ดูแลฉินหงรุ่ย ทันทีที่ท่านผู้เฒ่าหยุนเดินเข้าไปในห้องฉินหงรุ่ยก็ลืมตาขึ้น สีผิวเขาค่อนข้างแย่ใครๆก็บอกได้ว่าเขาป่วยหนัก อย่างไรก็ตามเมื่อฉินหงรุ่ยเห็นท่านผู้เฒ่าหยุนเขาก็แสดงสีหน้าร่าเริงขึ้น ท่านผู้เฒ่าหยุนท่านมาที่นี่แล้ว ได้โปรดอย่าขยับฉันมาที่นี่เพื่อตรวจสอบสภาพสุขภาพของคุณอีกครั้งท่านผู้เฒ่าหยุนกล่าวอย่างเร่งรีบ ทั้งสองคนเป็นคนรู้จักด้วยเหตุนี้จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ฉินหรุ่ยจะมีความสุขเมื่อเห็นท่านผู้เฒ่าหยุน เริ่มแรกบุคคลแรกที่ฉินหงรุ่ยเข้าหาก็คือท่านผู้เฒ่าหยุน อย่างไรก็ตามท่านผู้เฒ่าหยุนค่อนข้างสูงอายุเขาไม่มีปัญหากับการทำวิจัยอย่างไรก็ตามมันอันตรายสำหรับเขาที่จะสัมผัสมีดผ่าตัดอีกครั้ง ท่านผู้เฒ่าหยุนไม่สามารถทำการผ่าตัดได้อีก เขายิ่งกว่ายินดีกับการทำการผ่าตัดมากกว่าถ้าเขามีพลังงานและความแข็งแกร่งที่จะทำเช่นนั้น อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาค่อนข้างแก่แล้วส่งผลให้ความแข็งแกร่งทางกายภาพความแข็งแรงของมือและความมั่นคงของเขาด้วยกว่าวันที่ผ่านมา ดังนั้นเขาจึงต้องหยุดทำการผ่าตัด ท่านผู้เฒ่าหยุนออกมาตรงหน้าและรับรายงานจากแพทย์ของฉินหงรุ่ย มีรายงานการวินิจฉัยจำนวนมาก หลังจากดูเอกสารทั้งหมดแล้วท่านผู้เฒ่าหยุนก็ได้ส่งรายงานให้เจียนอีหลิง เจียนอีหลิงได้เห็นเอกสารเหล่านี้เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้เธอเคยอ่านฉบับที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ของเอกสารเหล่านี้แล้ว เมื่อฉินหงรุ่ยสมัครไปยังโรงพยาบาลรั่วไห่เซินเขาก็ได้ส่งข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับอาการเขาไปยังเว็บไซต์แล้ว นอกจากนี้หลี่จัวเจียก็ยังได้ยืนยันรายละเอียดเมื่อเขามาเยี่ยมฉินหงรุ่ย คราวนี้เจี้ยนอีหลิงมาเยี่ยมคนไข้แน่นอนว่าจำเป็นต้องตรวจสอบซ้ำเพื่อยืนยันรายละเอียดของรายงานด้วย ทุกคนในห้องค่อนข้างสับสน เมื่อเห็นท่านผู้เฒ่าหยุนมอบรายงานให้เจี้ยนอีหลิงอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว ดูเหมือนว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆจะค่อนข้างจริงจังเมื่ออ่านรายงานเธอสามารถเข้าใจเนื้อหาของการเจ็บป่วยที่ซับซ้อนเช่นนี้ได้ด้วยเหรอ จากนั้นท่านผู้เฒ่าหยุนก็เริ่มหารือเกี่ยวกับการผ่าตัดกับสมาชิกตระกูลฉิน เขาบอกพวกเขาเกี่ยวกับกระบวนการทั้งหมดจากมุมมองของเขาเขาต้องการสร้างความมั่นใจให้สมาชิกในตระกูล บรรยากาศภายในห้องมีความกลมเกลียวกันมาก อย่างไรก็ตามฉินหงจื้อก็ได้เดินเข้ามาในห้องด้วยเช่นกัน ทันทีที่ฉินหงจื้อปรากฏตัวบรรยากาศทั้งห้องก็เปลี่ยนไป ฉินหงจื้อไม่สนใจคนอื่นในห้องเขาแสดงความยินดีสั้นๆกับฉินหงรุ่ยและถามเกี่ยวกับภาวะสุขภาพล่าสุดของอีกฝ่าย จากนั้นเขาก็ข้ามไปยังสิ่งที่เขาต้องการจะพูดถึงทันที พี่ชายฉันคิดว่านายควรพิจารณาการตัดสินใจเรื่องการถือหุ้นของนายอีกครั้งสาเหตุหลักประการหนึ่งที่ฉินกรุ๊ปแข็งแกร่งมากก็เพราะว่าตระกูลฉินถือหุ้นส่วนใหญ่ นายก็ถือหุ้นสัดส่วนสูงมากเช่นเดียวกันหากหุ้นของนายตกไปอยู่ในมือของคนนอกสถานการณ์จะไม่เอื้ออำนวยต่อตระกูลของเราอย่างมาก ตอนที่ห้าร้อยสิบสี่พบกันยังที่พักของฉินรุย สาม ฉินหงรุ่ยมีแรงที่จะพูดน้อยถ้าอย่างนั้นนายวางแผนจะทำอะไร ฉินหงจื้อตัดไปอย่างตรงประเด็นเขาบอกกับฉินหงรุ่ยอย่างตรงไปตรงมาว่าพี่ชายในเมื่อนายวางแผนที่จะมอบหุ้นของนายออกไปอยู่แล้วทำไมนายไม่ให้หุ้นของนายกับฉันละฉัน จะให้เงินนายเท่าๆกันด้วยวิธีนี้นายก็ยังสามารถมอบทรัพย์สินมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับโรงพยาบาลรั่วไห่เซินได้การแลกเปลี่ยนนี้จะไม่มีผลกับนายแน่ พ่อพ่อพูดว่าอะไรนะโรงพยาบาลรั่วไห่เซินบอกเราว่าหากมีการโอนทรัพย์สินอย่างไม่เหมาะสมเมื่อมีการยอมรับใบสมัครแล้วพวกเขาจะปฏิเสธในการรักษาผู้ป่วย มันยากมากที่จะได้รับโอกาสนี้ตั้งแต่แรกถ้าพ่อทำแบบนี้ลุงก็อาจสูญเสียโอกาสที่จะได้รับการรักษา โรงพยาบาลรั่วไห่เซินตั้งกฎดังกล่าวเพื่อป้องกันไม่ให้มีการโอนทรัพย์สินไปให้ผู้อื่นซึ่งหากพวกเขาทำแบบนี้พวกเขาจะจ่ายค่ารักษาน้อยลง อืมฉันไม่ได้ขอให้เขาโอนทรัพย์สินเขาออกไปเขายังคงจะมีทรัพย์สินจำนวนเท่าเดิมนี่คือการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกัน แต่ว่านายกำลังโอนทรัพย์สินไปที่อื่นโรงพยาบาลรั่วไห่เซินอาจมองว่านี่เป็นการละเมิดความไว้วางใจได้ ชินยูฝานมองตาพ่อของเธอครั้งหนึ่งคำพูดของเขามีความหมายทุกอย่างสำหรับเธอ ในอดีตเขาเคยสอนเธอว่าธุรกิจตระกูลฉินมีความสำคัญเป็นอันดับแรก อืมมันไม่จำเป็นต้องเป็นการละเมิดความไว้วางใจเราอาจลองติดต่อและหารือเรื่องนี้กับพวกเขาได้บางทีพวกเขาอาจจะเห็นด้วย พ่อพ่อทำแบบนี้ไม่ได้พ่อไม่ควรเดิมพันด้วยชีวิตของญาติพ่อนะความผิดพลาดใดๆจะทำให้เขาสูญเสียทุกอย่างชินยูฝานเถียงกลับ ฉันไม่ได้พนันด้วยชีวิตเขาฉันแค่เสนอวิธีแก้ปัญหาอื่นที่เป็นไปได้ ในการตอบสนองต่อการขาดความเข้าใจของลูกสาวความโกรธของฉินจื้อก็ได้ค่อยเพิ่มขึ้น ขณะที่พวกเขาโต้เถียงกันพวกเขาทั้งสองคนดูราวกับไม่ใช่พ่อลูกกันดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นเหมือนศัตรูมากกว่า คำพูดของฉินหยูฝานทำให้ฉันหงจื้อโกรธอย่างไรก็ตามเนื่องจากการมีอยู่ของบุคคลภายนอกเขาจึงระงับความโกรธไว้ อย่าโต้เถียงกันต่อหน้าผู้ป่วยมันไม่ดีสำหรับผู้ป่วย เจียนอีหลิงพลันพูดออกมาเธอเตือนฉินหงจื้อและฉินหยูฝานด้วยเสียงที่เยือกเย็น การขัดขึ้นมาของเจียนอีหลิงทำให้ทุกคนมองมาที่เธอ เธอไม่มีสิทธิ์พูดที่นี่ สาวน้อยคนนี้รู้อะไรบ้างทำไมเธอต้องเข้ามายุ่งเรื่องในตระกูลของพวกเขา ฉันเป็นบุคลากรทางการแพทย์มีผู้ป่วยที่นี่ส่งผลให้ฉันต้องปกป้องสุขภาพร่างกายและจิตใจของผู้ป่วย เมื่อเผชิญหน้ากับฉินหงจื้อเจียนอีหลิงก็ไม่สะดุ้งสะเทือนแม้แต่น้อยกลับกันเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นและชัดเจน บุคลากรทางการแพทย์งั้นเหรอชิเธอมีสิทธิ์ที่จะพูดที่นี่ด้วยเหรอ มีแพทย์ของฉินหงรุ่ยอยู่ในห้องท่านผู้เฒ่าหยุนเองก็อยู่ในห้องด้วย ทั้งสองคนยังไม่ได้พูดขึ้นทำไมสาวน้อยคนนี้ถึงต้องพูดขึ้นเธอยังถือว่าเป็นแพทย์อยู่นั้นเหรอเธอกล้าดียังไงถึงมาพูดแบบนี้กับเขา ท่านผู้เฒ่าหยุนขมวดคิ้วก่อนจะพูดว่าผู้นำฉันฉันไม่คิดว่ามิเจียนพูดอะไรผิด ท่านผู้เฒ่าหยุนรู้ว่าฉินหงจื้อพยายามติดต่อกับโรงพยาบาลรั่วไห่เซิน เด็กหญิงที่ไม่มีสิทธิ์พูดในที่นี้คือสมาชิกของโรงพยาบาลรั่วไห่เซินแต่ว่าฉินหงจื้อดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องนี้ ผ่านไปครู่หนึ่งภรรยาของฉินหงรุ่ยก็เสริมว่า ผู้นำฉินลูกพี่ลูกน้องของคุณยังป่วยอยู่ไม่สมควรไปหน่อยหรือที่จะมาโต้เถียงกันที่หน้าเตียงเขาแบบนี้ คำพูดของท่านผู้เฒ่าหยุนและภรรยาของลูกพี่ลูกน้องทำให้ฉินหงจื้อใจเย็นลงเล็กน้อย เขาสามารถเพิกเฉยต่อคำพูดของเด็กสาวคนนั้นได้แต่ว่าเขายังต้องสนใจท่านผู้เฒ่าหยุน จากนั้นภรรยาของฉินหรุยก็กล่าวเสริมว่า ถ้าคุณต้องการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณสามารถพูดคุยกับฉันลูกพี่ลูกน้องของคุณป่วยได้โปรดให้เขาพักผ่อนให้ดีเถอะ ตอนที่ห้าร้อยสิบห้าสภาพฉันน่าอับอายใช่ไหม หลังจากพูดแบบนี้แล้วภรรยาของฉินหงรุ่ยก็เดินออกจากห้องไป ฉินหงจื้อก็ติดตามเธอไปด้วย ทั้งสองคนลงไปชั้นล่างเพื่อหารือเรื่องนี้ ฉินอยู่ฝานเหลือบริษัทมองไปที่เจียนอีหลิงแม้ว่าเธอไม่ต้องการที่จะยอมรับแต่เธอก็ยังต้องยอมมารับว่าวิธีที่เจียนอีหลิงคุยกับพ่อของเธอนั้นสุดยอดโดด ดูเหมือนว่าเจียนอีหลิงยังมีบุญคุณอยู่บ้าง อย่างไรก็ตามจะเป็นการดีที่สุดสำหรับอีกฝ่ายที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ หากเจียนอีหลิงทำให้พ่อของเธอขุ่นเคืองตระกูลเจียนก็คงตกอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ดีนัก เจียนอีหลิงอย่าพูดแบบนี้อีกฉินอยู่ฝานพูดกับเจียนอีหลิงด้วยน้ำเสียงตักเตือน ทำไมเหรอเจียนอีหลิงถามน้ำเสียงเธอราบเรียบเมื่อถามคำถาม ทำไมเธอถึงมาถามฉันว่าทำไมใช้สมองของเธอบ้างสิชินยูฝานตอบกลับเธออยู่ในสภาพอารมณ์ที่ไม่ดีนัก เธอไม่รู้ว่าเจียนอีหลิงเอาชีวิตรอดในเมืองเหิงหยวนได้ยังไงแต่ทว่านี่คือเปยจริงถ้าเธอยังทำแบบเดิมอีกเธอจะต้องจ่ายให้มันอย่างขมขื่น ถ้าเธอทำให้ฉินหงจื้อขุ่นเคืองเธอต้องได้จ่ายอย่างแน่นอน เธอคิดว่าตระกูลของเธอจะสามารถปกป้องเธอได้ในเวลานั้นงั้นเหรอ หรือเธอคิดว่านายท่านเพิ่งจะเต็มใจปกป้องเธอนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เธอไม่มีความกลัวงั้นเหรอ ผู้หญิงไม่ควรพึ่งพาแต่ผู้ชายเพื่อปกป้องตัวเอง หัวเดียวกระเทียมเรียบส่งข้าวส่งน้ำผู้แปลหน่อยนะครับ แต่เธอควรเรียนรู้วิธีป้องกันตัวเองด้วย อาจทำไมนายท่านเชิงถึงชอบคนแบบนี้เขาชอบปกป้องเธออะไรทำนองนั้นเหรอ เจียนอีหลิงไม่ได้ตอบกลับฉินหยุนหานด้วยเหตุนี้ฉินหยูฝานจึงถือว่าเจียนอีหลิงเข้าใจในคำพูดเหล่านั้น ฉินหงจื้อคุยกับภรรยาฉินหงรุ่ยอยู่พักหนึ่งอย่างไรก็ตามไม่นานทั้งสองก็เริ่มทะเลาะกัน เมื่อได้ยินเสียงความโกลาหลที่ชั้นล่างฉินหยูผ่านก็รีบลงไปตรวจสอบสถานการณ์ อย่างไรก็ตามนี่ยิ่งทำให้เกิดความโกลาหลมากขึ้น ฉินหยูฝานและฉินหงจื้อเริ่มทะเลาะกันอีกครั้ง จากเสียงวุ่นวายดังกล่าวดูเหมือนว่าจะมีการโต้เถียงที่รุนแรงเหลือเกิน สักพักเจียนอีหลิงก็ลงไปข้างล่างซึ่งขณะนั้นฉินหงจื้อได้ออกจากบ้านไปแล้วในทางกลับกันฉินอยู่ฝานก็ได้วิ่งเข้าไปในห้องเล็กๆเพื่อร้องไห้ เนื่องจากประตูห้องนั้นไม่ได้ปิดเจียนอีหลิงจึงเดินเข้าไปหา ชินยูฝานขดตัวอยู่ที่มุมห้องเธอซุกหน้าอยู่ในอ้อมแขนและร้องไห้เบาๆเจียนอีหลิงบิดประตูเบื้องหลังและนั่งลงอยู่อย่างเงียบๆข้างๆฉินอยู่ฝานฟังเสียงร้องของเธอโดยไม่พูดคำปลอบโยนอะไรออกมาเธอไม่ได้แม้จะพยายามเกลี้ยกล่อมฉินอยู่ฝานไม่ให้ร้องไห้ ทำไมเรื่องราวกลับกลายเป็นแบบนี้เขาเป็นพ่อฉันเขาเป็นคนที่ฉันเคารพและรักมากที่สุดเมื่อฉันยังเด็กเขายอดเยี่ยมมากในสายตาฉันเขามีค่าควรแก่การเคารพแต่ตอนนี้ฉันพบว่าเขา ไม่คู่ควรแก่การเคารพเลยสักนิดเดียวเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้เลย ฉันคิดถึงแม่วิญญาณมีอยู่ในโลกของเราจริงไหมแม่ฉันเฝ้าดูฉันจากสวรรค์บ้างไหมถ้าแม่เฝ้ามองจากบนสวรรค์แม่จะบอกฉันได้ไหมว่าฉันต้องทำอะไรบ้างต้องทำยังไงถึงจะดีขึ้น บ้านฉันไม่เหลือแล้วแม่ฉันก็ไปแล้วเช่นกันแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันจะสูญเสียพ่อไปอีกฉันรู้สึกอยากจะยอมแพ้ฉินอยู่ฝานหมดสภาพ การโต้เถียงกับฉินจื้อเมื่อกี้นี้ได้ทำลายความแข็งแกร่งที่เธอแสดงออกมาโดยสิ้นเชิง ดังนั้นเธอจึงเริ่มร้องให้เธอปล่อยอารมณ์และความรู้สึกทั้งหมดที่เธอเก็บไว้กับตัวเองมานานหลายปี บางอารมณ์เธอถูกปิดผนึกมาเป็นเวลานานการโต้เถียงในวันนี้ได้เปิดผนึกนั้นออกมาความเจ็บปวดความไม่พอใจและความโกรธภายในก็หลั่งไหลออกมา ผ่านไปครู่หนึ่งฉินอยู่ฝานก็เงยหน้าขึ้นตาเธอแดงและใบหน้าของเธอก็เต็มไปด้วยรอยน้ำตา ฉินอยู่ฝานหญิงสาวแห่งตระกูลฉันไม่เคยอยู่ในสภาพที่เสียใจเช่นนี้มาก่อน อย่างไรก็ตามคราวนี้เธออยู่ในสภาพยังเหยิงต่อหน้าคนภายนอก ฉินยูฝานมองไปที่เจียนอีหลิงเธอถามอย่างไม่สบายใจสภาพฉันน่าอับอายใช่ไหม สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้